หลังจากโม้มานานไอ้ทีนี้ก็ถึงเวลาทำงานครับผม
พี่มหา เห็ดออกเด้อ
อ๋อ ยาวป่ะ ฮะ
ย้ายไปไหน
แต่ยาวยาวใช่ไหม
อือฮึ
เอาฝั่งนี้ประกบนะเนาะเนี่ย รวบหาเพื่อนมัน
ไหน
นี่พอเรียบเลย
ทางนู้น
นะ
นี่แอนไลน์ตัดเหล็ก
ฝั่งนี้ก็ติดผนังใช่ไหม
อ่า
โอเคไปเดี๋ยว
ทางวงกบนะคะเนาะเตรียมเหล็กไว้
เดี๋ยวตอนนั้นค่อยทาบค่อยบากเอาตอนนั้นเนาะ เอานี่ทาบค่อยบากตัวที่มันไม่เสมอกันอ่ะ
ไหน
นี่มันมีไม่เสมอตัวนั้นนะ
เตรียมเหล็ก
อืม
ทางนู้นก็เตรียมแผ่นเพื่อที่จะ
เออเดี๋ยวตัดนี้ก่อน
ลากออกก่อน
โอเค
ลุยงานนะคะเนาะ
เอาวันนี้เราจะปิดห้องให้มิดชิดขึ้น มีช่องเล็กๆยังที่ยังไม่ปิดนะครับ FC
นี่มันมีรู
กับเรือตรงนั้นผมอยากจะทำผมนอนไม่หลับมา 3วันแล้ว
เดี๋ยวมันช่างมัดกันนะ
ไหน
ผมอยากจะเจียออกจังเลย
ไอ้นายก็ยังคาเหล็กตัวนั้นเหล็กหนึ่งเส้นเหล็กเส้นที่สองไอ้ที่มัน
ใช่ ให้ผมด้วยทำนะ
มันเป็นอะไรเหรอ
ได้ผมให้โอกาสคุณแล้ว
มันเป็นอะไรเหรอ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยไปเลย ยังเหรอ
ผมอยากจะตัดมากแต่ว่ามันนอนไม่หลับมา3
ใช่
วันแล้ว
ผมนอนรับงานคืนจิ้งหรีดมากวนผม
ฮะ
จิ้งหรีดมากวนผมทั้งคืนเลย
ใครนะ
จิ้งหรีด
เออจิ้งหรีดมันมองนี่ผมดูคลิปผมอ่ะผมลุกขึ้นมาฆ่ามาคืนนี้
เหรอ
ค่าอะไร
จิ้งหรีดมันตัวเล็กอ่ะมันจะร้อง
ขนาดทีมงานยังฟังกันไม่รู้เรื่อง
เจ้านี่สายโหดเนาะ
โหดจริงแหละดูนะ
ฆ่าแม่ฆ่าแม่ทั้งจิ้งหรีดมันอยู่ของมัน
มันร้องนุ่งหูนี่ มันไม่ร้องมันก็ไม่ตายแล้วเมื่อคืนนี้
อืมเหรอ
เออ
<laughs> ล่าสุด พี่มหา
เออ ไม่จิ้งหรีดตรงนี้นะถ้าเราไม่สังเกตดีเราจะไม่รู้มันอยู่ตรงไหน มันจะอยู่ในหลืบๆเล็กๆอ่ะ
เจ้านี่ double โหดนะเจ้านะ
ทั้งคืนนะ
แล้วเจ้าเจอไหม
ผมเคยฆ่ามาแล้วตัวนึงแล้วมันอยู่ที่เดิมแหละ รู้เดิมมาแล้วผมรู้แล้ว
จัดเลย
โดนสิเมื่อคืนนี้
เออ
กัลยาณการีเลยแหละ
เจ้านี่เนาะ
โดนเลย
ฆ่าแม้กระทั่งจิ้งหรีด
ทำอะไรเนี่ย ทำงานเหรอ
ครับผม
เนี่ยเอาทำไป
สุดยอดเลยเจ้าเลยโหดมากเลย
โหดูหน้าตาอย่างเงี้ยก็โหดกันนะบางครั้งอ่ะเห็นหน้าตาหล่อๆมันก็โหดเหมือนกัน
โหดโหดกับจิ้งหรีด
อืม เออดีแล้วไม่มีสอน สอนมีนะเอาไปเลย หัดทำงานเองบ้างไม่ต้องถามผมบ้างหลายครั้ง
เหรอ
อืม
ผมขี้เกียจตอบ
ผมก็เป็น เห็นน้องนุ่งทำงานผมก็ดีใจได้เป็นทุกคน
เห็นน้องนุ่งทำงานผมก็ดีใจ
เออ
เห็นน้องนุ่งกินผมก็ดีใจ
กินไม่ดีใจนะต้องให้
กินไม่ดีใจถ้าไม่แบ่ง
เราลืมเลยมึงเอ้ย
ลืมอะไร
นี่
คอยรู้นะเจ้าคิดว่าเป็นขนมเจ้านี่
ขึ้นนานนะ ไม่นะจะเปิดจะได้ดูไงอะไรเราลุ้นนะ จากแม่วารุณีนะครับผมโอ้ผมแม่วารุณีแล้วครับผม แม่วารุณีนี่จากไหนดี จากบ้านสามพี่น้องเออไม่ใช่
โอ้อ่านไม่ถูกก็จะอ่านรู้หรือเปล่า
จาก สหพัฒน์
อะไรก็ไม่รู้
เจริญราษฎร์แยก ภาษาไทยอ่านไม่ค่อยออกอ่ะ
เหรอต้องภาษาอังกฤษเหรอ
เออ ต้องอังกฤษได้อยู่
ก็เลยเหนื่อย
ก็จะ
วันนี้หาทั้งวันแล้ววันนี้ นี่ที่ถามว่าทำไมไม่เปิดประตูเข้าฝั่งนี้
นะ อ๋อพอดีว่าเราคิดว่าฝั่งนี้มันเปิดไปทางเดียวกันมันสวย
ไม่ เราบอก บักผิด
เฮ้ยอย่าไปพูดขนาดนั้น
พูดแล้วไม่พูด แล้ว
หมดกันเลย
ไม่ เราบากผิด เราสองคนบากผิด จบแล้ว
เอาความจริง เอาความจริง
จริงเลย เราไม่เอาความหรอก คือมันก็ห้องใหญ่ ห้องใหญ่ยังไงก็ได้ มันไม่เกะกะหรอกนะครับผม ก็
เปิดแบบนั้น
ปลั๊กไฟ
มันสวยด้วยนะ สวย เปิดไปข้างเดียวกันมันสวยด้วยนะครับผม มันก็ดูอีกแบบนึงก็สวยด้วยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งเราบากผิดนะครับผม
พี่เอกกี้เนาะ
เออ บ้านชม ความจริงล้วนๆนะครับผม
ความลับนะไม่เคยมี
ไม่มี ไม่มี ความลับทำไมล่ะ
พี่บ่าวรู้โลกรู้
เออ ถ้าเราความลับมันจะคุยยากอะ ถ้าคุย
เรื่องใหญ่เรื่องโต ผิดก็คือผิด
เออ
เปิดเผยหมดแหละ
ถ้าคุยความจริงมันคุยง่าย มันคุยแล้วก็สบายใจด้วย
ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะ เมื่อวานว่า ไอเราก็ไม่ได้อันนั้นบากนะว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะอะไรวะ ทำไมก็ไปอย่างนั้น ผมก็ลืมเห็น
อะไร
ประตูไง FC ก็ถามอยู่
บากผิด
เออ ผมก็ว่า เอ๊ะ
ผมตอบ ผมไม่ตอบ มือผมรอเคลียร์เดี๋ยวก่อน เคลียร์
ข้อยอยากถามว่า ข้อยอยากถามเหตุผลที่เจ้าว่า เออ คือเปิดไปทางนั้นนะ เขาก็เลยบ่กล้าตอบ
ไม่ คุณว่าบากผิดสองคน สองคน
สรุปพี่บ่าวก็ตอบแล้ว <laughs> เป็นอะไรนะ
บากผิดข้าง
บากผิดข้างนะครับ บากผิดข้าง ไม่ได้ตั้งใจ
คือประมาณนั้น เข้าใจ ผมบัตรคันหนึ่งในบากคันหนึ่งก็รับผิดชอบสองคนผม
ทำงานคนละไอ้นี่เนาะ หลายคนเนาะ
แต่มันก็ดูดี มันก็สวยงาม
สวย สวย ไม่ใช่ประเด็น ไม่ใช่ปัญหา
เปิดไปข้างเดียวกันไง
ก็บอก FC ไปว่า
ใช่นะครับผม
พลาดก็แค่นั้นแหละ
ไม่ต้องบอกว่ามันสวยไม่สวย เราบากผิด แต่ก็สวยงามดี
ก็โดยหลักประตูแล้วมันต้องเปิดเข้าไป
ไม่ใช่ มันต้องเปิดเป็นงั้น เป็นทางโน้นดีแล้ว มันต้อง
โอเค
มองกันมันจะเป็นข้างกันไง คือเปิดงี้ก็ <laughs> เออ ไม่ ถ้าเราพลิกข้างปั๊บมันก็เป็นรูแล้วว่าไม่เอา เอาแบบนี้ดีกว่า สวยดีนะครับ ก็มี FC ท่านหนึ่งชมนะว่าสวยนะ มี FC ท่านหนึ่งที่เขาติ ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับผม ไม่ว่ากันนะครับ นั่นไหม โอ้ย โอ้ย เย้ เอาถือมีดเลย
ไม่น่าหลอกเด็กเลย
นี่แหละ
นึกว่าหนังผี
รอ รอ สวัสดีครับ